สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง
ที่เป่าน้ำไหม
แผลกรีดยางครับ มีผู้ใดสุดกว่านี้บ่เต็มเป่าครับ เต็มเป่าอากาศเย็นครับ เป็นไหนเป็นไหนให้มันไหลสองทางเลยเนี่ยเนี่ยไหลสองทางเลย ลงโป๊เดียวครับ เอาจำไปเลยครับ เอาให้สุดครับ จนดึง เอาจนดึงว่ามา มีเอาอุ้ยมีต้องโอ้สองโป๊มันตัวนี่บ่ธรรมดาตัวนี่พูดอ่ะจองลงมาตั้งงาผ้าคุณเอาสองโป๊เลยเอ้ยมันเป็นธรรมดาครับ มีผู้ใดสุดกว่านี้วะบ่บอกเลยว่าสวนไหนบ่ต้นละสองโปเลยเอาเป็นจังไหนครับ สุดบ่สุดบ่ไหนครับ เบิ่งห้อยกรีดยางงามๆมาแล้วครับ ยอดวิวบ่ขึ้นครับ ต้องมาเบิ่งสวนนี่แบบห้อยสองโปครับ ช่วงนี้อากาศหนาวครับ ต้องห้อยสองโปมาเบิ่งต้นนี้ครับต้นนี้ว่ามันน้ำตกครับสีหัวกับหัวรอดจะอมยิ้มเพิ่นอมยิ้มฮะมาเบิ่งต้นนี้ครับพวนน่ะยุงเงาอีกโปนึงครับห้าสิบเซนโปนึงครับเม็ดยี่อีกโปนึงครับอืมเอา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 ต้นหนึ่งสองโปเป็นยังไงมีไผ่สุดกว่านี้ปะ ฮะ โอ้ย มาเป็นทางเลยครับ สองโปรเองต่างหากครับ เป็นไรครับ เบิ่งครับเบิ่งครับอืมอ้อมตาได้สวยงามมาก เออ อ๋อ เคยเห็นบักกอกป่ะครับบักกอกตำบักหุ่งแล้วไหม เออคือบักกอกเลยเนี่ย ไป เดี๋ยวเปลือกก็สิค่อยฟื้นฟูกลับขึ้นมาครับ เอาเบื้องต้นนี้ครับ ซ้ำแขนครับซ้ำแขน เอาเบื้องครับ โอ้ ออกลายจนไม่คำไว้เหรอ อะไรครับ สุดๆครับสุดๆ สุดๆครับ มาเบื้องต้นนี้ครับ โอ้ยนี่เอามาตะผีเลย เอามาทางงาภาคเลยนี่ ดึงออกมาครับ หนาสองเส้นครับ เปลือกหนาครับ จัดไปครับ สองโปอีกครับ โอ้ นี่ครับ มังกรพันหลักครับ ม้วนลงมาเลยครับม้วนลงมา นับคืบครับนับคืบ หนึ่ง สอง สองคืบครึ่งครับ โอ้ เอาให้สุดเลยครับเอาให้สุดเลย ได้ยางคือกันครับ โอ้ เป็นไหนเป็นไหน นี่ไผสุดกว่านี้วะ เออ บ่ธรรมดาครับ เต็มโป ต้นหนึ่งสองโปเลย เนี่ยอะไร โอเคเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ